นายสูบซามาเหรอ ทำไมนายหัวดีจังเลย ฮะเพี้ยน เติมมาเยอะเหรอ
นึกตอน นึกตอนดูที่
โอ้ย
ไลฟ์มาน่ะ
ยังไง
มันนึกขำไงเวลาทะเลาะกับ เราล้อกับเพื่อนอยู่ในทีมมันน่ะ
โอ้ยมันจะเข้าใจกันไหมเนี่ย ยังไงขอใหม่อีกรอบนึง เอาแบบชัดๆ
ว่าเวลา ได้ยินเสียงแล้วนึกถึงตอนที่ stream
โอ้ย โอ้ย
เข้าใจยาก
คือ <laughs> ถ้านายง่วง นายก็ไปนอนไอ้เพี้ยนในอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมเสียงนายมันแก่จังเลยวะฮะ เสียงแก่มากเลยอะ
อายุ 40แล้ว
ชีพโอ้ นี่สินะที่เขาเรียกว่าไอ้แก่ใช่ไหม ไอ้ที่เด็กๆเขาเรียกกันอ่ะ
ใช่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 
เอ้ยว่าไงไอ้แก่ไอ้แก่อย่างนี้นะเพี้ยนนะ
ใช่ ใช่ ว่าไม่คิดจะสุ่มมาเจอ ว่า
ยังไงอีก
ก็ไม่เคยได้เจอกันไงได้ดูแต่ในโทรศัพท์ที่
เฮ้ย อันเจ้าเล่นเกมมาด่วนไปก่อน เจ้าไหม
โดนโดนแล้ว
เท่าไหร่ เฮ้ย อันเล่นเกมเด็กๆเดือนเมียบดาบ่
บัว
เพราะว่าอย่าง เฮ้ย
คันบ่ไป ตะโกนแหกปากให้มันตื่นขึ้นมา <laughs> จะว่าเดี๋ยวจะ
จะคุยกับแผล
คุยกับเจ้านั่นแหล้ว
อ๋อเฮ้ยเจ้าจังไหน อันนี้ข่อยเด้เนี่ยอันนั้นน่ะเจ้า
<laughs> แมนแมนเอา
เจ้าคุยกับแผล
คุยกับข่อยนี่แหละ
เฮ้ย เอา เจ้าโอ้เดียวแต่เดียว เจ้าเป็นบ้าบ่
แมนจะบ้าก็พอเจ้านี่แหละ
เอา มาคืนมาคืนมาคืน มาคืนมาคืนยาวหัวตีจริงจังนั่นน่ะนั่นนะบอกให้แล้ว บอกแล้วว่าจริงจังเล่นเกมนะ ยาวหัวที่ตั้งใจเล่นหน่อยสิ
มีรถจอดอยู่ด้าน
รู้จะรู้เว้ยอย่าบอกไทยนะบอกเล่าที่ละ
นู้น
กะลงดิล่ะฮอดมองแล้วแม่เซเว่อยู่ไหนลง
เอา
ไปใส่ไปใส่น่ะ มาเขาเนี่ยมาเขาในห้องน้ำเนี่ยเออเขามาเขามา
จักแล้ว
เขามาเขามา เออนั่งลงนั่งลง เดี๋ยวเจ้านั่งอยู่มุมนี้
Marked a location.
เดี๋ยวข่อยจะนั่งอยู่มุมนี้
Marked a location.
ดักยิงมันเอาไปมุมพุ่นเอามาอย่างมุมนี้บ่แม่นมุมนั้นมุมนั้นอย่าเปิดประตูติล่ะเปิดแล้วจะแตกยังปิดไว้
Marked a location.
ปิดไว้เออเฮ้ย ไปนี้ไปนี้มานี้
Marked a location.
ไปนั่งอยู่นั้น เอออย่าหัวอย่าหัวจริงจังเอาหันหน้าออกมาเจ้ หันหน้าเข้าไปเออประเดี๋ยวคนมาน่ะดิหันหน้าออกมาเออหันปืนออกมาโอ้ยเนาะบ่หมันเด้อวะโอ้ยอย่าไปอย่าไปนั่น
เอา
อย่าเลียนลง ลากเลยวะ บอกว่าอย่าไป บ่ฟังไงประเด็นน่ะ จิเลียนไปหาจิเปียกอยู่เนี่ยโอ้ย คือบ่หมันเด้อวะ อย่าหัวจริงจังอยู่ โอ้ยอุ้ยแอบเรียกเร็วเรียกใครอ่ะ ยิงกูยิงกูยิงกูอุ้ย ทากจอปอดเงยบ่ได้สิแตก อย่าหัว หัวหาจะแตกจังเลยเนี่ย